ไม้น่ะบ่แสนสั่งนำเวลาได้เด้อเด้อ
โดย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิเอามาให้เนาะ
โดย
แต่ว่างบเรื่องเสาไม้ได้แล้วเนาะ
อ่า อ่า
บ่แล้วบ่แล้วก็เสาเรื่องเสานี่แม่นผ่านแล้วนะเนาะ
อืม มีแต่แห่ทรายค่าสร้าง เพราะว่า
โดย
เสาตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยแม่นเรา เรามีเครื่องไม้เครื่องตอกค่าช่างก็ย่อขึ้นได้แล้ว
โดย
อ่าพอดีแล้วเพื่อออกพรรษาพี่น้อยเนาะ
โดย โดย
<laughs> ออกพรรษา
เอามาเทื่อละมันไล่เทื่อละหน่อยใครได้เนาะเพื่อออกพรรษา
เอ อ
ก็ยังบ่เฮิงเนาะ
อืม
อิงตามบุญตามดวงได้เนาะล่ะเนาะ
อืม เนาะ ค่อยค่อยไปแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็แล้วแต่พ่อแต่แม่เพิ่น
อ่า อ่า
เนาะบ่แซน
คิดว่าคนบ่อยู่เรือนพี่น้องเนาะ เข้ามาทางนั้นแต่ก็ว่าสิออกไปได้เลยกิน <laughs> มาแบบ คือมีแต่ม้อยอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิออกไปเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าป่ามันสวยงามแล้ว
ก็อยู่ไสก็มีแต่ปลามันเบิดนะ
อ่า ป่ามันบ่แสนลายได้พี่น้องเนาะ
หม้องใดก็อยากไล่ได้
<laughs> เดี๋ยวเห็นมันงามเนาะ เออโต เสากับฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะแห้งแข็งคักแล้วบาดนี้ โอ้เตี้ยสุสลาอยู่ สิบสองต้นพี่น้องเอ้ยยังแต่เสาไม้บาดนี้
อืม โอ
เสาไม้เนี่ยคุยกับเวลาเพิ่นแล้วเนาะให้เพิ่น
้
หามาให้พี่น้องเอ้ยจักมื้อใดได้สิได้เนาะ ต้นหนึ่ง สามแสนห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นหนึ่งสามแสนห้าสิบพันกับ
ต้นห้าร้อย
สิบสอง ว่าลองคูณมาก่อน
สิบสองต้นบ่
มันคือน้องเตี้ยบ่ใช่เครื่องคิดเลขเนาะ ขนมเตี้ยมานำนี่ <laughs> เออสามแสน ห้าสิบพันคูณ สิบสอง พอดีสี่แสนเช้า
สี่ล้าน
หืม
สี่ล้านช้าบ่สี่ล้านสองแสน
เออเนาะสี่ล้านสองแสนโอ้ยอยู่เข้าไปแยกกัน
ต้นหนึ่งมัน <laughs> ต้นหนึ่งมันก็สามแสนหายังสิสี่
ของเลขจังอีเนาะ
ยังสิสี่แสนอยู่
สี่ล้านสองแสนเนาะโอ้ย เอาผิดเลยพี่น้องเนาะ เออโตเอาของน้ำกลับมา มาพร้อมมามื้อเดียวก็ได้เลยมื้อนั้นเนาะ
โดย
เออสบายดีเอ้ย
โดยสบายดีสบายดีโดย
สบายดีเด้ อ โดยพี่น้อย คือเป็นจีรีแถมมื้อนี้ว่านึกว่าคิดว่าบ่มีคนอยู่นะ
อันนั้นไปสากโทรศัพท์เพื่อนสมโอ
โอ้
อย่างไปสากโทรศัพท์หากกะลูกบ่แซนไอ้เจ็บหัว
นึก เจ็บหัว
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยวันนี้ไข้
เออ
สองสามมื้อ
บ่ฝนตก
อืม
โดย
แม่นไผก็เป็นนะ
อ่าฝนตกนะ
บ่แซนก็กินยามื้อนี้ก็
ถูย่อเอาถูย่อเอาเออขอบใจ
อ่า เอ อซื้อนมมาต้อนเด้อ
โดย
อ่า ให้มาเยี่ยมเบิ่งก่อนว่าเขาพอดีว่ามาแต่หาแม่อุตสาหกี้นี่
เนาะ
เอ่อซื้อปูนไปให้เพิ่น
เออ
ให้เพิ่นเทกันปุ้งกันเปื้อนนั่นอีกแล้วก็เลยแวะมาเยี่ยมทางเอื้อหล้าเพิ่นอีกก่อนว่า
เลย
เป็นจั่งใดเด้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว
ยัง
เออเนาะเพิ่นสิสั่งหยังมาเอ่ยบัดนี้
ก็บ่รู้นำเพิ่นแหละบ่รู้นำเพิ่น
อืม
เห็นแต่เพิ่นเอาเสานี่มาให้ก่อนเพิ่นว่า
เอ่อค่อยเฮ็ดไปแหล้วเนาะ
โดย
คือว่าแหละมันอ่าไปตามขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าค่อยเฮ็ดค่อยหยังไป
ต้องรอเครื่องมาก่อนจั่งได้ดำเนินการ
แม่น คือทางสร้างรถเพิ่นก็ยังโบกเรือนนั่นแม่น้องสม
โดย
ส้มโอ
โออยู่เนาะ
โดย
แม่น
อ่าเรือนน้องสมโอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ใกล้สิแล้วแล้วบ่เอ้ยไปอะ
ก็ยังยังเทพื้นยังใส่บานประตูอยู่
อ๋อแบบพร้อมติดบานเลยแม่นบ่
โดย
อาพร้อมติดบานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมให้ทางอันสร้างรถเพิ่นมาเฮ็ดเนาะ
โดย
เท่าใดก็เพิ่นค่าสร้างอะ
จักคือว่าได้ยินแม่แม่บุญเว้าไปถามมื้อนั้นคือว่าหกพันประมาณนี้แหละหกพัน
อ๋อ
โอ้โห หกพันเฮ็ดห้องน้ำบ่
ขุดเด้ขุดพร้อมบ่หรือว่าขุดเอง
เพิ่นก็ว่าให้ซอยอยู่แต่
ขุดช่วยกันเนาะ
โดย
อืม
แม่น หก อั่น หกพันก็ถือว่าพอฟังอยู่เนาะ
ห้องน้ำก็มันก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเนาะมีอ่าอันดับแรกก็เสาอ่าแร่ทรายยางรถมามาก่อนนะเบื้องต้นก่อน
โดย โดย
แล้วก็มีหัวชักหัวชักโครกแล้วก็ท่อเนาะ
โดย
ท่อแล้วก็สังกะสุงกะสีไม้ตอกหมู่นั้นแหละพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ามันก็ค่อยไปตามขั้นตอนนั่นแหละเพิ่นก็ใช้เวลาเติบอยู่เพิ่นแล้วก็
โดย
อ่า
แต่ว่าเราได้เครื่องครบแล้วก็ช่างเพิ่นมาเฮ็ดแป๊บเดียว
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ฮอดสามมื้อคันเฮ็ดผัวน้องเฮ็ดผัว
แม่นถ้าว่าเครื่องเรามาพร้อมนะ
แต่ว่าหากเครื่องเราต้องต้องสั่งมามันก่อนนะ
คันสมมุติว่ามีเครื่องครบนี่
เราไล่เห็นแหละฮะ
พ่อเพิ่นนี่เฮ็ดบ่ฮอดบ่ฮอดสามมื้อแล้วอะ
อ๋อ
อื
สามมื้อประมาณอยู่ในสาม
ม
เออ
มื้อแล้วอะ
อ่าแต่ว่าหากงบน่ะแม่นแม่นแล้วเบิดเลยแม่นบ่หรือว่าหรือว่าจั่งใด
ก็บ่รู้นะแม่บุญแม่บุญเพิ่นก็มีแต่เว้าเท่านี้
หรือว่ามีแต่ห้องน้ำก่อนบ่หรือว่ามี <laughs> ก็สิแล้วเบิดแล้วหวะเนาะเพิ่นแจ้งได้ใด <laughs> อา
เพิ่นมีแต่ว่าเอาเสามาก่อนหั้นจักมีหยังแหน่นั่นเพิ่นก็บ่ได้บอกเอื้อยจั่งซี้นะมีแต่ว่าเสามาก่อน
อา อ๋อก็คือ ก็สิบ่แล้วเบิดบ่พี่น้องเอ้ยเนาะห้องน้ำหั้นนะอืม
ก็บ่รู้นำเพิ่นอันนี้บ่แซน <laughs> มีแต่เพิ่นว่า
อืม เพิ่นเพิ่นแจ้งว่าแนวใดซะตอนแรกอะ
เพิ่นเพิ่นแจ้งมาเพิ่นว่ามีแต่ว่าเอาเสามาก่อนบัดแล้วก็
เออ
ยังสิเอาหยังเพิ่นยังท่อยัง
เออ
ทรายยังหินจั่งซี้นะเพิ่นว่า
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถามถามเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่รู้เด้เนาะ
โดยโดยแม่น
บ่แม่นว่าเร่งเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
<laughs> เราถามซื่อๆเนาะเออก็อิงตามเพิ่นผู้ช่วยเนาะจัดการให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็อิงตามเพิ่นก็เราก็อยากรู้หั้นนะ
ก็ถามเบิ่งหั้นนะ โดย โดย
สิ สิตั้งหม้องใดห้องน้ำ
คือ ฮะ
อ๋อ เฮ็ดทางนี้
โดย
อืม คือเรื่องงบเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็คือว่าแหละทางบ่แสนก็อ่ามีเป็นเป็นโชเป็นเสาแหละพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องตั้งเรื่องย่อก็คือว่าแล้วมันก็ยังอีกหลายเนาะ
โดย
ยังอีกหลายตอน
แต่ก็ยังบ่มี
อืม
<laughs> ยังบ่มีงบพร้อม
โดย
โอ้ได้เสามานี่ก็ถือว่าดีแล้วนี่ก็เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเห็นค่อยเห็นไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหล้วพี่น้องเนาะ
โดย
เรือนนี่หนักเด้เรือนบ่คือห้องน้ำเด้
อืม
อืม
เห็นสามารถนี่ก็โอ้ยอุ่นใจเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มันดีใจแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เห็นโชเห็นเสาแหละค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหล้วเนาะ
โดย
แกกินโลดบักล่ะ
เออกินข้าวแล้วบ่ครับมื้อนี้
โดย
กินข้าวแล้วได้หยังกินชิ้นหมูโอ
โดย
้
โดย
จักปีนี่นะ
<laughs>
อากาสามปี
สามบ่โอ้ปากเกลี้ยงแล้ว
โดย
โอ้ย
นั่งดี
ข้อยว่าดิดยาออกแล้ว
เว้าเว้าเว้ากับเว้าบ่เต็มปากเต็มคำปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมันแบบมันมันเพลียยานะกินยาได้มื้อนี้น่ะ
ๆแม่ แม่
กินยา
เพิ่นกินยานำเด้มื้อนี้ก็เลยจังว่ามาเว้าเป็นหมู่นำเพิ่นจนเหงานอนตอนขับรถได้
บ่คันง่วงนอนแรงๆนี่ก็จอดนอนก็ได้คันง่วงนอนแรงๆนี่ก็จอดนอนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คันมันคันมันวูบมาบัดเดียวมันพู้นแหละจักสิไปฮอดไสแหล้ว
แม่
ข้างคลอง
ไปฮอดสวรรค์ก็อยู่แล้วบ่ฮอดสวรรค์ติพี่น้องเอ้ย <laughs>
ลง
เขาเขาว่าวูบนี่ก็เนาะเออ
ลงขุมแล้วคือวานนี่นะ
แต่เจ้าขุมคือว่านี่แฮงเนาะ
ตกอยู่ไส
เออทางไปนาช้ำเนาะ
ตกอยู่ทางไปหน้าพุ่นแหละ
อืม
โอ้ยคือมาเปื้อนอันนั้นไปเอาผ้ามาลูก
อื
ไปเอาผ้ามาไป
ม
ไปลูกลูกลูกไปเอาผ้ามาเอาผ้ามาให้แม่ไปไป
ทางอัน
ไปลูก
ถ้าพ่อเพิ่นไปไสซะมื้อนี้
เพิ่นเมื่ออันน่ะแก่พื้นเพิ่นสิเฮ็ดทานเฮ็ดทานอยู่
อื ม อยู่พุ่นก็เฮ็ดทานเนาะ
โดย
อยู่พี่ก็เฮ็ดทานพี่น้องเอ้ย
โดยอันนั้นก็ยังบ่เต็มว่าสิไป
อืม
อื
เก็บมื้อนี้ก็พ้นอยู่จังซี่ก็เลยไข้แล้วก็บ่ไป
ม ได้ ได้จักสอบแล้วจ้ะได้จักเที่ยว
ได้เก้าศอก
อ่าตั้งแต่มาอยู่นี่เฮ็ดได้จักชุดแล้วนี่
กินนี่ค่ะอันนั้นหายัง สุดที่สองน่ะ
ชุดที่สองบ่
โดย
หาก็เริ่มเฮ็ดได้ล้อนี่จักบ่
แม่
โอ้ <laughs> กำลังเริ่ม
อ๋อ
นั่งลูก
เฮ็ดได้ล้อเลยว่าซั่น
อืม
มามามานั่ง
ว่าแล้วตอนนั้นก็เก็บใส่ซาเล้งเอาเนาะ
โดยเอาล่ะ
ซาเล้งแก่เอา
มันก็ได้บ่หลายคือล้อเนาะ
ไปไปนั่งเล่นอยู่ใน
อืม
โดยว่าถ้าแต่โลกบอนเดียวก็เลยบ่เซ็นเอามาให้
อืมได้ลอกพอดีเลยเนาะ
โดย
เออก็พอดีได้อยู่ก็แบ่งเบาเหือแรงเราอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้อยู่ได้สุขไปอยู่ใด
โดย
บันทึกได้หลายอยู่บ่เอ่ยเต็มเลยบ่
ได้หลายอยู่กะบ่ใส่หลายปานใด
อืม
ต้นมัน
<laughs>
<laughs>
ย้านเพิ่นฮักเนาะ
เดี๋ยวต้นล้อ
แม่น
อ่าใส่เทื่อเล็กเทื่อน้อยเอาแหละเนาะ
โดย
กล่องบักใหญ่เด้หั้นก็
โดย
สอบหนึ่งเท่าใดอะทานนี่
สี่สิบ
อืม สอบหนึ่งสี่สิบเนาะ
โดย
มันเริ่มหายากแล้วเดะ
อ่า
ไม้ตอกเริ่มหายากเนาะ
แม่น บัดอยู่ในบ้านนี่ก็บ่ได้บ่มีคนสู่เฮ็ดหั้นนะ
อืม
เฮ็ดอยู่
บ่ซอถ่านก็เป็นราคาอยู่ช่วงนี้น่ะ
แม่น
เฮ็ดยากแน่ยามฝน
แต่ว่า นับมื้อนับมื้อแฮ่งยากเอ้ยเอ้ย
แม่นแม่น
ถ่านน่ะ
แม่น
นับมื้อแฮ่งยากพี่น้องเนาะเพราะว่าไม้ตอกเราก็หนึ่งมาเพิ่นก็
ยามฝน
อ่าจำกัดเด้
เพิ่นหวงเลยแม่น
แล้วก็เป็น เพิ่นก็ห้ามอีกเดะ
แม่น
อ่าห้ามแบบว่าบ่ให้ตัดที่นะ
แม่น
ตัดตามป่าสงวนที่หยังซี้แต่ว่าเราก็บ่ได้เอาไม้นำป่าสงวนดอกพี่น้องเนาะหัวรุ่นบ่แสนเฮ็ดแต่กี้
เพิ่นก็อยากให้อนุรักษ์นั่นแหละ
รุ่นบ่แสนเฮ็ดแต่กี้ห้วยกลางคืนก็ยังได้ไปเอาพี่น้องเนาะ
หน้าร้อนบ่ชี้จนเป็นหมดติ
เออหน้าดอกสี่จนแปลนเบิด
ยัง <laughs> เหลือแต่ไม้น้อย
เอ้ย ไปมื้อหนึ่งสองเที่ยว ไปแก่เอาอะนะ ตัดไม้ก็ตัดไม้นำนาตัวเองนำแหน่แล้วก็ กับในป่านำแหน่พี่น้องเนาะ <laughs> โยเนาะหาไปแล้วหม้องไหนมันมันจำเป็นเด้อจ้ะ
ไม้ล่มไม้หยังเอามาเบิด
เออ
แม่น
อ่าเมื่อยว่าเมื่อ
หากบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเตาแบบซี้เนาะ
ส่วนหลายนี่เฮ็ดแต่เตาแบบซั้นแบบคือน่ะ
เตาอบ
เตาอบแม่น
อ่าแบบคือมันลุลงไปน่ะ
แม่น
เอาอันนี้ไผสิมาเฮ็ดอันนี้นะ
อันนี้ อันของเรือนหลังนั้นแต่กี้นะเพิ่นเฮ็ด
โอ
อื้ ม ก็ดีนะถ้าเกิดเพิ่นมาอยู่แล้วก็รั้วแค่ก็แล้วเลยเนาะ
โดย
รั้วแค่เป็นหลักเป็นฐานแล้วแล้วก็ มันสะดวกเราเองบ่แม่นเนาะ
โดย
แม่นถ้าได้
ก็คือในกรณีแบบว่ารั้วรั้วบ่แล้วนี่นะ
ปลูกหยังก็ย้านแบ้กินเด้
เออ
แม่น
คือว่าชี้หน้าไล่เลยเนี่ยปลูกหยังก็ยังเบิดนี่
แม่น แบบงัวงัวหลายจั่งซี้นะแถวนี้นะ
เออ แบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่ามองเห็นแบบว่าเรามาอยู่แล้วก็
อืม
เอาเน้นรั้วซะก่อนที่นะ
อ้า
โดย
คักอีหลีตะนางเนาะแบบท่วม
อ่า
โดย
หัวเลยเนาะ
สูงได้ใจยังว่าลุงหุ่นซื้อก็ได้
อ่า
โอ้ยตะนางไว้สิดีได้แบบว่า
โดยแม่น
แบ้ก็กระโดดเข้าบ่ได้งัวก็กระโดดเข้าบ่ได้เลยนะ
คนเข้ายังยากนะ
แม่นแต่คนสิเข้าก็ยังคิดอุกอยู่เลยสูงแบบนี้นะ
เข้าได้แต่ว่ามันก็สิเห็นรอยหั้นแหละ
แม่น
มันต้องรู้เดะเห็นแน่นอนเนาะ
แม่น
แม่น
มันพับเลย
แม่น
เออเราพับลงแล้วก็นั่น
ว่าสิ
อาโอ๊ยบ่เข้าแล้ววะเนาะ
มันบ่เข้าดอก
เข้าแล้ว
เออ
แต่เขาแต่สิเขาสิมาลักเขาก็ยังคิดง้อเลยนะ <laughs> คิดง้อสิข้ามตะนาง
เออสิว่ารักหยังเนาะเอ้ยเนาะ
โดยมีน้อย
ลักกกบักกล้วยบ่ <laughs> ลักกกบักกล้วยแล้วติ
เออ ไปว่าก็ได้ เอ่อ แถวนั้นบ่ได้เป็นบ้านบ่ไร่นาคนบ่
โดยให้หน้าลงไปหาก็มีเถียงสองเถียงลงไปพู้น
เออ ทางนี้ไปทางใดล่ะ
ไปเมื่อหน้าเขา
ไปนาบ่
โดยไปเมื่อหน้า
โอ้
จะว่า
แต่ว่าสุดแต่แถวนี้เนาะ
โดย
อื
ดินจัดสรรบ่
ม
บ่โซแล้วว่าว่าตกแรงแล้วยังสิเอาไปทางพุ่นอีกได้
โอ
เออ้
ไปทางพุ่นบ่อันว่า
มันสิบุกเบิกไปอีกเนาะ
นี่แหละภาคนี้ไป
เซิงอันนั้นจักเซิงข้าง
อืม
ภาคนี้ไปนี่แหละ
เอ้า ฝนตกบ่ว่าแซ่
แม่นแหละ
ปอกแป๊กๆมาแล้ว
ตกก็สิบ่แห้งดอก
จักโมงแล้วเบิ่งก่อน เออสองโมงยี่สิบห้านาทีเลยจักหน่อยก็ได้กลับต่าวได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม กับตาวทวนคืน
แม่นแล้ว
เออ
<laughs> ไปรับลูกชายเลย
ยากเดะตอนนี้ก็
แม่น
คือตอนแลงก็คือว่าแหละมันฝนตกซี้ก็ได้ไปรับคือเก่า
แม่นถ้าว่า
แม่น
อ่า
ฝนตกก็ต้องได้ให้พ่อไปรับคือเก่า
แม่น
ยามฝนซี้นะ ป๊อฝน ซุมบ่ตก
ทิศนี้ก็เบิดทิศเลยบ่จักบ่
เออ เนาะ
ตายแล้วเนาะพิลึกอีหลีจนสิ
ตกอีหลีหลอไปมา
อืม
บ่ได้เฮ็ด
ลำบากนะฝนตก
กองแล้วเราก็ยังสิบ่ได้ถมเนาะก็ดิ
ย้านฝนแหน่เนาะ
บ่รอ
แม่น
จูบบ่ใหม่แน่เลยเนาะอิ่มน้ำเนาะ
แม่นแม่น
มันอิ่มน้ำได้ดินอิ่มน้ำ
อืม
จำฮู้
แต่ว่าสาวไม้น่ะบ่แสนสั่งนำเวลาได้เด้อเด้อ
โดย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิเอามาให้เนาะ
โดย
แต่ว่างบเรื่องเสาไม้ได้แล้วเนาะ
อ่า แม่น
บ่แล้วบ่แล้วก็เสาเรื่องเสานี่แม่นผ่านแล้วนะเนาะ
อืม มีแต่แร่ทรายค่าสร้าง เพราะว่า
โดย
เสาตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยแม่นเรา เรามีเครื่องไม้เครื่องตอกค่าสร้างก็ย่อขึ้นได้แล้ว
โดย
อ่าพอดีแล้วเพื่อออกพรรษาพี่น้องเนาะ
โดยโดย
<laughs> ออกพรรษา
เอามาเทื่อละมันไล่เทื่อละหน่อยใครได้เนาะเผื่อออกพรรษา
เอ อ
ก็ยังบ่เฮิงเนาะ
อืม
อิงตามบุญตามดวงแน่เนาะล่ะเนาะ
อืม เนาะ ค่อยค่อยไปแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็แล้วแต่พ่อแต่แม่เพิ่น
อ่า อ่า
เนาะบ่แซน
เออก็อีงตามแหล้วพี่น้องเนาะ
อืม โดย
ค่อยค่อยเป็นไปเนาะ
โดย
เออ เออตกมาเด้บาดนี้
ตกแล้
เออเมื่อบ่ได้แล้วบาด
ว
บ่แซนก็จอดไกลโพดรถนะเนาะ
เออ บ่ตอนแรกน่ะคิดว่าเอื้อยบ่อยู่ได้เด้
เพิ่นละว่าสิโค้งเมื่อเลย
มามาว่าสิเมื่อแล้วว่าสิกลับออกไปเรื่อยๆน่ะ มาบ่เห็นคนแล้วก็ห้วยเมื่อแล้วเนาะ <laughs> เออคิดว่าอยู่ เฮ้ยเอ้า พี่น้องเนาะ
นะ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ตอนแรกว่าสิกลับออกไปได้แต่เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้น่ะ
แม่นบ่เห็นเพิ่น
อืม เมายาแน่บ่ใช่ก็คือเพิ่นสิลืมเท่าไหร่เว้าคือคนเมาซั่นเนาะ โอ้ยาเอาลูกเลย
แน่นอนอีหลีเนาะ
เออ เพราะมันแบบมันมันแบบว่าเว้ามันแบบไข้มันมันมันเมื่อยอะนะมันเมื่อยแหละมันเมื่อยอะเรา
แม่น
เราขืนเว้าซื่อนะมันเลย มันเมื่อย
แม่น
จั่นเพิ่นสิว่าว่ากินยาแล้วให้นอนพักผ่อนเนาะ
เออ
แม่นเหรอ
อันนี้ก็สิเมื่อแล้วนี่ก็พักผ่อนแหละพี่น้องเนาะ เออ คันฝนตกแน่ฝนตกฝนรินเป็นหวัดเป็นไอแน่ช่วงนี้ก็
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือว่ากับเก้ฮ้องบ่มื้อน่ะเก้ฮ้องใช่เลย
แม่น เด้ในกกตัวนี้นี่นี่ตัว
ฮะ
โอ้กกตัวนี้
กกตัวนี้บ่แซน กกทางหน้า
เอ่อ คือว่าสิเอาลงบ่เอาลงมื้อใดเนี่ย
อันนั้นเจ้าของเพิ่นแหละมีแต่ให้บ่าวโซ เพิ่นสิเอาลงพุ่นแหละแต่เจ้ากลมันพุ่นแหละ
แม่นแต่ยามนี้เพิ่นเพิ่นบักบ่ได้เนาะ
อืม
แม่น
อ่านเขาเจ้าคนมันแล้วนะเพิ่นจะสิเอาลง
แม่น
หมายถึงว่าสิบักตอนนี้ก็มันมันสิหายมันเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังดอกเอ้ยช่วงนั้นช่วงหน้าแล้งพู้น
โอ้มันเป็นเป็นไม้บ่โซบ่ค่ะ
บ่บ่แม่นแต่ว่า
ไม้เจ้าของดินน่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าบ่าวโซเราเว้าได้หั้นนะ
อ๋อ
บ่แล้วก็เพิ่นเป็นผู้ นั่นอยู่ในเทนั่นอยู่ในนี่นะว่าแล้วก็เนาะ
โดยโดย
เพิ่นจัดสรรให้เขาก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าต้อง
<laughs> เพราะว่าดินเพิ่นเป็นผู้จัดสรรให้เบิดเลยแม่นก็
ต้องตกลงตอนซื้อนะเนาะ
โดย
เออ
ตกลงกันตอนซื้อสมมุติว่ามีคนมาเฮ็ดเรือนอยู่นี่อยู่นี่ต้องได้เอาลงสินะ
อื ม
แม่น
อ๋อถูกต้อง
เพราะว่าเพราะว่าเป็นดินอันบ่าวโซเราอันนี้เบิดเด้
อื
อืม
ม
แต่ว่าซื้อจากบ่าวโซเบิดเด้
เนาะคือว่าเพิ่นสิรุดเข้าไปอีกแม่นบ่เอ่ยข้างในเพิ่นน่ะ
แม่น ได้ยินเพิ่นเว้าว่าตกแล้งสิเข้าไปทางนั้นอีกเพิ่นว่า
หลุดเข้าไปอีกเนาะอืม
อืม
สิเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบแล้วบัดเนาะ
แต่ว่าดินดินนี่มันเป็นดินไผซะเอ่ย
ตัวใดดินเพิ่นซื้อเอา
ดินแบบพื้นฐานแบบว่าดินที่มีแต่บ่ดีนะ
บ่รู้คือกันแหละได้ยินบ่าวโซเลาเว้า
เพิ่นก็ต้องมีแบบเพิ่นอันนั้นกันอยู่แล้วเนาะ
แม่น
กับทาง
คือคือคือดินเบาอันเบาหยังเบาทรายนั่นเราอยากขายมันเว้าแล้วก็บ่าวโซสมมุติว่าบ่าวโซเลามีเงินเลาก็ต้องซื้อเอาแล้วก็เลาเฮ็ดจัดสรรไปจั่งซี้หั้นนะ
เอ่ อ
อืม
คือสมมุติว่าดินผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ
อืม โดย
แต่เพิ่นมีงบประมาณแล้วเพิ่นซื้อเอา
แม่น
ซื้อเอาอยู่ในเป็นป่าเป็นดงแล้วก็บัดนี้เพิ่นมาจัดสรรให้ประชาชนมาอยู่อันนี้เนาะ
แม่นแม่น
อืมไผอยากซื้อ
บ่แล้วก็ว่าโซเราซื้อไว้แล้วก็จัดสรรให้มันเข้ากับแผงของดินเราเลยนะเนาะ
อืม แม่น
เป็นหมู่บ้านมันจั่งมีแบบเป็นดินจัดสรรเลยซี้นะว่าซั่น
แล้วมันก็ต้องแต่ว่ามันก็ต้องผ่านลงทะเบียนอิหยังมาข้างในอยู่แล้วเนาะเพิ่นจั่ง
โดย
ขายซื้อขายอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> เออก็ดีคือกันได้เพิ่นเฮ็ดให้เรานั่นก็เนาะมันก็
สะดวกเนาะ
แม่น
สะดวก
เพิ่นจัดสรรให้ก็มันมันก็
มันมีทางโลดนะสบาย
เอ่อ
แม่น
ถนนหนทางโลด
หนึ่งมาราคาเพิ่นก็ปกติดินส่ำนี้ราคาเพิ่นว่าหลักแสนบ่ได้นี่
แม่นแม่น
เอ้าอีหลีเดะ
นี่ย่อมเยาอยู่เนาะ
เออ
แม่นคันบ่ได้เงินแสนก็บ่ได้อยู่ดอก
บ่ได้บ่ได้อยู่อีหลีโอ้คันว่าไปทางลงอยู่บ่เจ้าสิบ่ว่าเราสองแสนพู้นน่ะ
แม่นๆ
แม่น
อันนี้นี่มันอยู่ในแน่นะเป็น
<laughs> โอ้
แม่น
ดินอยู่ในแน่
ได้อีหลีเดะสองแสนพู้นเดะนี่
ส่วนหลายมันหลักแสนสิแปะทางใหญ่หั้นแหละดินกว้างไปซี้นะอันนี้มันอยู่ใน
อือ อา โอ้ยเอ้าอำเด้อว่าสิ
โดย
เมื่อปะได้บัดนี้เด้อ
โดย
บ่ได้มีหยังได้มื้อนี้มาเยี่ยมมายามซื่อได้เด้อ
โดย
โดย
<laughs> ครับมาแจ้งเรื่องเสาเรื่องหยังแหละพี่น้องถ้าเพิ่น
โดย
หามาให้ได้เนาะเดี๋ยวมื้อใดก็จั่งว่ากันอีกบัดนี้
โดย
โดย
ถ้าเพิ่นหามาให้ไล่ผู้ใดพี่น้องเนาะก็บ่ได้เร่งเพิ่นดอกอิงตามเด้อว่าซั่นนะ
แม่น
ก็อยาก
เราก็ยังบ่ได้มีงบสิย่อสิหยังเนาะ
แม่น
<laughs> ส่วนหลายก็อยากหึงแหน่มันเป็นยามฝนเด้เนาะเอาเสาลำบากเสาไม้
<laughs> อ่าก็ ใช้เวลาแหน่พี่น้องเนาะก็สิแม่นเจ้าเดียวกันกับหาอันเฮือนน้องเตี้ยนั่นแหละ
โอ้มิดใหญ่แล้วบาด
เนาะ อืมเออ
<laughs> มิดใหญ่แล้วบัดนี้
<laughs> เป็นไงแล้วบัดนี้เนาะเอาเด้อเด้อ
เออ
โดยโดยขอบใจ
เอาน้องกับป้าเด้อเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
โดย
เนาะ
อยู่ดีมีแรงคือกันขอบใจโดยเดินทาง
โชคดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่าเฮ้ยเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
มาเยี่ยมทางเวลาเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าเรื่องไม้เรื่องตอกกับเพิ่นแหละถ้าเพิ่นมาหามาให้ได้ก็หน้าสิบห้าคือกันแต่ว่ามันสามเมตรปลายตัวนั้นน่ะมันสิยาวกว่าตัวนี้แหน่เพราะมันเป็นตัวต่อขึ้นเด้
อืมต้นนี้บ่เพิ่นว่าสิเอาออกว่าซั้น
เออตัวนี้ได้นี่เอาทางนี้ทางนี้พอบ่เอ้ยเบอร์สองได้บ่เอ้ยอ่า
ยังว่าลุงเหิมเขามามื้อใดสิถาม
มันมีความเสี่ยงเรื่องฟ้าผ่าพี่น้องเนาะต้นไม้อยู่ใกล้นะว่าหยังดอก
กับล้มทับใส่เรือน
เนาะกับมันล่มเนาะ อ่าครับมันมีบ่ส่วนหลายต้นไม้ใหญ่เห็นบ่นำนาเฮาน่ะคือว่าเฮาสูบช่วงคนอยู่ใกล้ก็อันตรายคือกันนะ
เนี่ย สอง แม่น
เออ ต้นไม้ใหญ่เพิ่นอยากลง <laughs> เนาะ
เพิ่นอยากลงโลดบ่ <laughs> กับมันย้านล้มทับแหล้วเนาะ
เออ เออ มีความเสี่ยงหลายอย่างหลายแนวแหละเนาะ โดย ไปพี่น้องเนาะกลับปะเอ้ยล่ะเพิ่นก่อนเพิ่นก็ไปเอื้อนนั่นนั่นผู้กินนี่เนาะยังบ่มีแนวสากพื้นสากไผพี่น้องเอ้ย ลักไฟฟ้าเพิ่นยังบ่ทันมาลงให้เนาะเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิเดินตะข่ายไว้ให้แล้วนี่ เราจังว่าเพิ่นมาเดินตะข่ายให้เพิ่นแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เดินสายพุ่งสายไฟเอ้ยเดินเสาไว้ให้เลยพี่น้องเอ้ยมันจังบ่แพงบ่หยังดอก แต่ว่าเฮาเข้าตอนนี้น่ะแพงได อันนี้เพิ่นก็สิลงมาให้เด้นี่เพิ่น ก็พอดีใกล้บ้านใกล้เฮือนพอดีเด้เฮือนแม่เฮือนนั่นของเอื้อยเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเสาไฟอยู่ใกล้ตวหน้าเฮือนเด้ อืม
ยาวคึกเงือกอยู่เนาะ
เออ
ไม่กะลอนคอนแคนเฮ็ดเฮ็ดเตาไว้นี่สบายเนาะว่าซั่นเนาะแบบว่าเราบ่ได้มาปั้นขี้ดินขี้ดอนนะ
อืม ต้องได้ดูแลตลอดเด้
ไม่ อ๋อเราต้องอยู่เผาเนาะว่าแล้วก็
อืม
ไม่ไว้สิ เรียงสิเนาะเออ
เจ็บคักกี่ดอกว่าองเนี่ย
ต้องต้องต้องเลี้ยงเจ็บเดี๋ยวเนาะ อืม แบบบ่มีช่องเลยนะ
อืม
เจ็บดีอีหลี
หม้องผลิตเงินไปแล้วอันนี้นะ
หม้องผลิตเงิน
<laughs> อันนี้ก็หม้องผลิตเงินคือกันนี่
เก็บสิบเก็บซาว
นี่ปกติเฮาสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเนาะหม้องนี้แต่ว่ามันรู้แล้วนี่นะ เห็นบ่
เป็นหยังเนาะ
มัน
แต่มาเป็นเตาแล้วเวลาปลูกหั้นปลูกนี่คืองามเนาะ
นี่ไฟไหม้เด้ เฮ้อ โอ้ถ่านมีอยู่ได้เอื้อย ถ่านมันนำเป็นตู้พันมื้อนั้นก็ยังยังบ่หลายนึง พอได้ใช้อยู่เดี๋ยว พุ่นแหละเด้อ ไว้โอกาสหน้าเด้อ
บัดเบิดสิมาขอเด้อ
เออบัดบัดบัดสิมา เอาน้ำเอ้ย
ว่าบ่มีแล้วเอามาไว้
มีมีอยู่เฮือนยังหลายสอบอยู่นะ
เอานำไปตู้พัน
เออก็ช่วง <laughs> ก็บ่ได้ใช้ถ่านนำประตูพันแน่แล้วก็กับกับแม่นกับอันว่าทางเอ้ยบิ่ง เอ้ยบุญแล้วเว้าอยู่เด้ อันที่ว่าแบ่งกันกับอันว่าของแม่น้องดอนตอนนั้นเด้ก็ยังอยู่นั่นก็
ได้ยินเพิ่นเว้า
เออ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทานตอนนั้นน่ะยังอยู่ แบ่งครึ่งกันครับ สบุญตอนนั้นเด้เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เด้ตอนนั้นก็
ใจละลาย เดี๋ยวบ่มีสิมาปล้นเอาเด้อ
<laughs> อ้อแล้วป่นเนาะ
ปล้นเอาแล้วว่าบ่มีอะ
โอ้ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ